กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมมาพบกับเซลล์ต้นที่โชว์รูมครับผมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผมก็ฝากเลยนะฮะถ้าท่านใดอยากสอบถามในเรื่องของเงื่อนไขรถนะไม่ว่าจะเป็นรถคอก มิวเอ็กซ์ นะครับแต่งทรงแต่งซิ่งนะครับจัด ย้ายแหนบจัดทรงนะครับทักเซลล์ต้นได้เลยครับพิมพ์ในเพจ Facebook ได้เลยว่าเซลล์ต้นอีซูซุโคราชนะฮะและดูเสื้อนะครับรูปโปรไฟล์ต้องเป็นเสื้อสีนี้นะฮะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นรถที่บรรทุกหนักนะครับแล้วก็จอดนอนได้ด้วยนะต้องบอกว่าตอนนี้ ได้รับความนิยมไม่แพ้กับตอนเดียวเลยนะเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ วิ่งล่องหนักๆแต่ว่าอยากได้รถที่บรรทุกได้ สี่ถึงห้า ตันเหมือนกันนะครับแล้วก็จอดนอนได้เดี๋ยวไปดูสเปคคันนี้กันนะครับคันนี้เป็นลูกของลูกค้าจังหวัดโคราชนั่นเองนะครับนี่ให้มองมุมข้างๆก่อนเป็นไงมากับความเข้มครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเซลต้นบอกราคาแล้วก็ของที่ใส่กับคันนี้เลยว่าทำอะไรยังไงลงไปบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่เลยครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะฮะต้องบอกว่าจริงๆราคาตัวรถเปล่าเนี่ยเขาตั้งต้นไว้อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน นะฮะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเอาสีเทาแลมโบ นะครับซึ่งรถรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามสีสีขาวสีเทาสีบรอนซ์เงินนะฮะถ้าสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินก็จะบวกค่าสีเข้าไปอีก เจ็ดพัน ก็จะเป็น หกแสนหกหมื่นห้าพัน นะสำหรับด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้าตาที่คุ้นเคยนะฮะซึ่งเกรดตัว S เนี่ยด้านหน้าจะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะฮะกระจังหน้าด้านบนสีดำด้านบนสีดำด้านล่างสีเทาแล้วก็นี่มีช่องสำหรับรองรับการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติม นะครับนะส่วนด้านข้างนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนคันนี้ลูกค้าแต่งสไตล์แบบเน้นแนวดุดันนิดนึง นะครับเน้นแนวดุดันนิดนึงก็คือล้อแม็กหน้าเนี่ยลูกค้าขอเป็นสีดำ ซึ่งลายล้อแม็กนะครับจะเป็น เอส เอส อาร์ หก รูสีดำแบบนี้นะครับใช้น็อตเดิมครับเพื่อความแข็งแรงนะฮะแล้วก็ใส่ฝาครอบดินให้มันดูสวยดูซิ่งขึ้นนิดนึง นะครับเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคุณผู้ชมเบอร์ยางก็สอง สาม ห้า ห้า สิบ สิบแปดนะครับ ไฟ เอ บี เอส ไม่โชว์นะนะครับใส่ยางหน้าเบอร์นี้ไฟ เอ บี เอส ไม่โชว์แล้วก็ เบรก เอ บี เอส ยังใช้งานได้ปกตินะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นดิสเบรกมีเบรก เอ บี เอส มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับด้านหน้าใช้โหลดโดยการ ทำ strut ปรับเกลียวนะครับไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะทำ strut ปรับเกลียวแล้วก็นี่ฮะโหลดลงมาประมาณนิ้วครึ่ง นะครับก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือสอดก็จะได้ทรงหน้าหลังที่ใกล้เคียงกันตูดอาจจะดูโด่งนิดๆนะครับเพราะว่า อ่าคันนี้คือไม่ไม่เน้นหลังต่ำเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้ทำย่อแต่ว่าย้ายหูแหนบให้นะครับ สำหรับตัวคอกนะฮะคุณผู้ชมคันนี้นะครับเป็นคอกขนาดเมตรสามสิบห้าเซน นะครับหัวคอกเป็นเลสนะครับอันนี้เป็นงานของช่างบึ้งราชบุรีนะฮะ ของผมเนี่ยจะใส่เป็นงานของช่างบึ้งราชบุรีให้เลยนะนี่เห็นไหมก็การเก็บรอยเชื่อมทาสีกันสนิมนะครับส่วนฐานล่างนะครับของตัวคอกที่เอาไว้รับน้ำหนักเนี่ยสำหรับแคปเนี่ย ก็จะมาวางของตรงนี้ซะส่วนใหญ่เพราะว่าหัวคอกจะยาวกว่ารถตอนเดียว นะครับคันนี้ลูกค้าเน้นใช้งานแบบให้แคปเปิดได้นะครับเราก็เลยจะทำคอกนะครับให้นี่โค้งเว้าหลบนะครับฉะนั้นเปิดประตูแคปได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เปิดได้เก้าสิบองศาด้วย นี่ เห็นไหมเปิดได้เก้าสิบองศาเลยไม่เอ็นไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานในการเปิดแคป นะครับบางรุ่นถ้าบางลูกค้าบางท่านบอกว่าโอ้ผมใส่หัวหนักมากเลยผมไม่เน้นแคปเปิดได้จะให้ผมทำนี่ตรงนี้โค้งลงมาเพื่อเหมือนคล้ายๆเป็นตัวคอยรับแรงจากน้ำหนักตรงหัวคอกแบบนี้ผมก็ทำให้ได้นะฮะ นะครับแต่ว่าอันนี้ลูกค้าอยากใช้งานแบบนี้เราก็ทำแบบนี้ ด้านข้างของคอกนะครับคันนี้เป็นแป๊บประปาน้ำเงิน นะเป็นแป๊บประปาน้ำเงินก็ความสูงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชั้นครึ่งนะหรือหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซน นะครับคุณผู้ชมก็เรียบร้อยหมดพร้อมใช้งานนะครับนี่เหล็กสับท้ายนะครับจะมีให้อยู่ทั้งหมดสี่ตัว นี่ครับ จะมีให้สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโดยตัวที่รับแรง ในการไปเกี่ยวคล้องเข้ารูนะฮะจะใช้เป็นตัวแป๊บประปา นะครับลวดลายการของตกก็เพิ่มเข้ามานี่เป็นเลส นะครับฉากเหล็กรอบคันนะครับแบบนี้ฉากเหล็กรอบคันแล้วก็กรล็อกฝาท้ายเป็นเลสนะครับมีโซ่ให้เรียบร้อยนะครับต้องบอกว่า จำเป็นมากนะสำหรับรถ ที่เป็นแคปแบบนี้นะครับสำหรับตัวกรล็อกฝาท้ายเพราะว่าเนื่องด้วย ตัวล็อกเนี่ยเขาไม่เหมือนรถตอนเดียวนะครับเพราะว่าตอนเดียวเนี่ยมันจะมาล็อกข้างๆแบบนี้ฉะนั้นในแรงดึงเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่ามือเปิดแบบนี้นะครับแต่ด้วยเป็นแคปเขาทำมาเป็นมือแบบนี้เราก็เลยต้องใส่กรล็อกตัวนี้เพิ่มเข้ามาแต่ถึงยังไงรถตอนเดียวเราก็ใส่ให้อยู่ดีเพื่อความแข็งแรง นะครับ นี่เห็นไหมรุ่นนี้นะต้องบอกว่าใครที่ซื้อเป็นแคป เอามาทำคอกเนี่ยดีอย่างเนี้ยครับผู้ชม มีกล้องมองหลังมาให้แล้ว นะครับมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเราไม่ต้องไปใส่ติดตั้งเพิ่มก็ ถามถ้าถามผมนะผมว่าสำหรับรถตอนเดียวกล้องมองหลังผมมองว่าจำเป็น นะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ของเนี่ยเราจะมองกระจกด้านหลังตรงนี้ไม่เห็นเลยนะครับว่า ระยะมันอยู่แค่ไหนนะครับฉะนั้นสำหรับผมผมมองว่าตัวนี้จำเป็นมากนะครับ คันนี้มีติดตั้งกันชนท้ายตัว U เป็นไทเทเพิ่มเติมนะครับลูกค้าเอาไว้เหยียบขึ้นของ นะ แล้วก็ตัวเพลานี่ผมพามาดู เพลาลอยคันนี้ใช้เป็นเพลาโปรนะครับ เอ บี เอส ลูกปืนใหญ่นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ล้อเนี่ยใช้เป็นแม็ก Lenso สีดำ Lenso Giant นะครับสีดำก็ให้มันเข้ากับลายล้อหน้าเนาะลักษณะก้านแบบนี้นะครับ เสริมแหนบเจาะย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วเพื่อให้รถมันได้ทรงนะยังไม่ถึงกับย่อมากนะครับยังไม่ถึงกับย่อมากนะเดี๋ยวเพราะอะไรเดี๋ยวผมพาไปดู ส่วนความสำคัญอีกหนึ่งอย่างสำหรับการบรรทุกหนักในเรื่องของการดามกระบะนะครับก็คือเหล็กตัวเนี้ยที่ไปครอบกับตัวของโครงที่ไปยึดกระบะเดิมเนี่ยคือเราเราเราใส่ดามเข้าไปเพื่อให้มันหนานะครับกันกระบะทรุดกระบะแตกเวลารถเบรกเนี่ยแรงโน้มถ่วงของกระบะมันจะกดไปข้างหน้าเยอะขึ้นก็ใส่ตัวครอบเข้าไปนะครับตัวดามเข้าไปเพื่อให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับส่วนด้านหลังนี่ครับที่เซลต้นบอกว่าคันนี้ไม่ได้ต่ำมากเพราะว่าคันนี้ใช้เป็นตรงเดงขนาดความสูงของเดิมนะครับแต่ว่าเราย้ายหูแหนบหน้าไปแล้วหนึ่งนิ้วฉะนั้นจะไม่ได้ต่ำมากแต่เข้าทรงแบบสวยๆกำลังพอดีนะครับเพราะว่าหน้าหลังเนี่ยเราจะทำให้ไม่ไม่หลังตูดโด่งไม่ให้ต่างกับด้านหน้าเยอะมีชุดโช้คไขว้สกีเรียบร้อยนี่สกีอยู่ด้านล่างนะครับมีให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับแล้วก็นี่ครับแหนบยี่สิบมิลข้างละห้าตัวนะครับแบบนี้รับน้ำหนักได้เลย สี่ห้า ตันนะครับวิ่งไปเลยใช้แหนบเบอร์ใหญ่ให้นะครับเห็นไหมดูขนาดแหนบยี่สิบมิลคุณผู้ชมแหนบเดินประมาณสามตัวน่ะถึงจะเท่าแหนบยี่สิบมิลตัวหนึ่งเกือบเกือบสามตัวเกือบเกือบสามตัวประมาณนั้นนะฮะดูจากสายตานะแต่ต้องวัดมิลกันอีกทีนะบางทีเซลล์ต้นอาจจะแบบว่าดูด้วยสายตาอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ที่แน่ๆคือเราใช้ยี่สิบมิลให้เลยหรือว่าถ้าใครอยากได้แบบว่าในยุคก่อนๆหน้านี้ที่ใส่สิบสองมิลข้างละ แปดเก้า ตัวเราก็ทำให้ได้นะครับแต่อันนี้เราไม่อยากให้สกีต่ำมากเราก็เลยใช้เป็นยี่สิบมิลให้นะครับสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าตอนนี้ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับการที่ซื้อรถแคปแล้วมาทำคอกก็ทำไปหลายคันแล้วถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับคุณผู้ชมเซลล์ต้นยินดีให้คำปรึกษานะฮะนะโอเคครับผมก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เซลล์ต้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ